เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์จักรี พระองค์ได้ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการไว้ประการหนึ่งในด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาว่า พระองค์ทรงตั้งพระทัยแต่ที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีก็ได้ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกเจริญรอยตามทุกพระองค์ วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร เป็นศาสนสถานที่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์จักรีมาอย่างยาวนาน วัดแห่งนี้เดิมชื่อว่าวัดทอง เป็นวัดที่พระบรมมหาชนกของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างไว้ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2310 กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า วัดแห่งนี้ได้ถูกรื้อทำลายและปล่อยรกร้างมาเกือบ2 ทศวรรษ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการปฏิสังขรณ์วัดทองใหม่หมดทั้งพระอาราม ทั้งการสร้างพระอุโบสถ สร้างพระเจดีย์และหมู่กุฏิ และพระราชทานนามว่าวัดสุวรรณดาราราม เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนีตามพระนามเดิมของทั้งสองพระองค์คือ ทองดีและดาวเรือง วัดนี้จึงเป็นวัดแห่งแรกของต้นบรมราชวงศ์จักรี ลักษณะสถาปัตยกรรมของวัดแห่งนี้ยังเป็นโครงสร้างสมัยอยุธยา ดังเช่นพระอุโบสถจะตกท้องช้าง ที่สร้างฐานให้แอ่นคล้ายท้องเรือสำเภาซึ่งเป็นการเปรียบพระพุทธศาสนาดั่งนาวาธรรม ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานที่จำลอง ขยายส่วนจากพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร รูปทรงงดงาม เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทอง ปางมารวิชัยขัดสมาธิราบเหนือพระรัตนบัลลังก์ ในส่วนของจิตรกรรมฝาผนัง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ช่างเขียนเป็นภาพเทพชุมนุมที่ตอนบนของผนัง ส่วนตอนล่างเขียนเป็นภาพทศชาติชาดกไว้โดยรอบผนัง ภายในอาคารทางด้านหน้าเขียนภาพพระปรางมารวิชัยขนาดใหญ่ มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมยืนอยู่ตรงกลาง นอกจากนี้ในส่วนของพระวิหารยังมีจิตรกรรมฝาผนังด้วยรูปแบบศิลปกรรมตะวันตกที่โดดเด่นแปลกตาด้วยพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประมวลเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์กระทั่งทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี ด้านบนของผนังรายล้อมไปด้วยภาพเทพนมนับร้อยองค์ลอยอยู่ในวิมานที่มีขนาดลดหลั่นกันตามระยะใกล้ไกลตามลักษณะของทัศนียภาพแบบตะวันตก ส่วนด้านล่างของผนังเป็นภาพเรื่องราวของมหาเวสสันดรชาดกและสุวรรณสามชาดก ด้วยวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่และมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา รวมถึงได้รับการปฏิสังขรณ์เรื่อยมาในทุกรัชกาลแห่งราชวงศ์จักรี เฉกเช่นในทุกๆปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จแทนพระองค์ไปในการประกอบพิธีสำคัญณวัดแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร แม้หลายสิ่งจะถูกทำลายสิ้นไปเมื่อครั้งเสียกรุง แต่เมื่อเวลาหมุนผ่านผลัดเปลี่ยนกรุงเปลี่ยนรัชสมัย พระมหากษัตริย์รัชกาลต่อมาแห่งราชวงศ์จักรี ได้บูรณะปฏิสังขรณ์และให้ความสำคัญมาเป็นลำดับ วัดแห่งนี้จึงยังทรงคุณค่าและมีความงดงามไม่เปลี่ยนแปลงมาจวบจนปัจจุบัน